ทีนี้กลับมาดูบรรยากาศในการอภิปรายเมื่อวานนี้ ขอเรื่องแรก เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ
ฮะ
ที่ท่านสสผู้ทรงเกียรติพูดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
คือคนทำงานที่เอ่อทำงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะฟังแล้วก็รู้สึกว่าโหเสียกำลังใจกัน
สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยนะคะ คือกรณีที่คุณอมรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลอภิปราย ร่างงบประมาณปี หกหก แล้วไปพาดพิงถึงกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าตชด.ค่ะ โดยบอกว่างบของตชด.หน่วยงานเดียวเนี่ยเท่ากับงบของตำรวจนครบาลบวกกับงบตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคสองถึงสามหน่วยงาน
อืม
แล้วตชด.ทำไมได้งบมากขนาดนั้นทั้งๆที่ งานเนี่ยไม่มีอะไรให้ทำแล้ว
คือนครบาลเนี่ยคดีเยอะผู้งานงานยุ่งกว่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเงินมาให้กับทางงานจริงๆของตำรวจคืองานสืบสวนสอบสวนดีกว่า
อ่า
งานของตชด.ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณอมรัตน์โชคปมิตต์กุลค่ะ
ได้งบประมาณปีนี้เกือบ สามพัน ล้านบาท โอ้แม่เจ้า ท่านประธานคะ ดิฉันไปคุยดูแล้วค่ะ งบของตชด.หน่วยงานเดียวเท่ากับงบของตำรวจนครบาลบวกงบของตำรวจภูธรหนึ่งบวกงบของตำรวจภูธรภูธรสองถึงสามหน่วยงานค่ะ กล่าวคือ ตำรวจนครบาลที่ทำงานรับคดีมากที่สุดในประเทศไทยคือดูแลพื้นที่กรุงเทพนะคะ ได้งบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ภูธรภาคหนึ่งก็คือที่ดูแลเขตปริมณฑลนะคะ อยู่ในเขตเมืองเหมือนกัน มีงานเยอะเหมือนกัน ได้งบประมาณแค่ แปดร้อย ล้านบาท ภูธรสองคือภาคตะวันออกนะคะ ในเขตเศรษฐกิจของประเทศ ได้งบ แปดร้อย ล้านบาท รวมสามหน่วยงานนี้เป็นไปได้อย่างไรคะ เท่ากับงบตำรวจตระเวนชายแดนที่ไม่แทบจะไม่เหลือภารกิจอะไรแล้วค่ะ มองจากดาวอังคารก็เห็นชัดแล้วนะคะว่าถึงเวลาจะต้องปรับลดทั้งขนาดและงบประมาณลงอย่างรีบด่วนเพื่อนำเงินมาใช้สนับสนุนงานที่เป็นงานหัวใจของงานตำรวจจริงๆนั่นคืองานสอบสวนค่ะ
ฉันน่ะรู้แล้ว
ฮะ
ว่าทำไมคุณอมรัตน์พูดแบบนี้ เพราะเธออยู่ดาวอังคารเธอเลยไม่รู้
ฮะ เป็นคน เป็นมนุษย์คนแรกที่ไปถึงดาวอังคาร
เพราะฉะนั้นถึงไม่รู้ไงว่าตชด.มีงานและมีความสำคัญกับประเทศชาติแค่ไหน
อ่า คือคือตรรกะของคุณอมรัตน์เนี่ยแกก็ไปเอางบของหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้คือเอาตัวเลขมามาเทียบกันซึ่งที่แกพูดเนี่ยนะในเชิงตัวเลขเนี่ยไม่ผิดนะครับคือก็เอาสามหน่วยงานมานะครับบวกกัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมาดูงบตชด.โอ้งบตชด.เยอะกว่าสามหน่วยงานขณะที่นครบาลคดีเยอะกว่า
อืม
แต่ตชด.เนี่ยนะ อย่างที่คุณณัฐิยาบอกเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณณัฐิยาไกลก็เล่าให้ฟังเนี่ย งานของตชด.มันก็แตกต่างจากงานของตำรวจนครบาล
ใช
นะครับไม่งั้นเขาจะมีคำว่าแยกเหรอตำรวจนครบาลกับตำรวจตระเวนชายแดนนะภารกิจอะไรต่างๆมันก็คนละลักษณะคนละประเภทกันเลยนะครับ
่ อืม ค่ะ